ฮัลโหล <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอ๋เอ๋ Laogirl นะจ๊ะ ตอนนี้เนาะ กะเลิกงาน <laughs> กะเลิกงานนะพี่น้อง พอดีว่าย้ายงานใหม่ ฮัลโหล นี่คือใคร <laughs> กำลังนั่งถ่ารถเนาะพี่น้อง สิกลับบ้าน สิกลับห้องจ้ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่ม <laughs> ถนนแฟนคลับ มึนๆ อยู่เนาะ จักสิได้ยินเสียงหรือบ่ก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง ถ่ารถเนาะ ถ่ารถกลับบ้าน แต่กะบ่อนพักก็บ่ได้ไกลปานใดพี่น้อง ประมาณสองป้ายสามป้ายก็ฮอด บรรยากาศ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศตอนนี้เนาะ แบบคนกำลังซนๆ กันอยู่เนาะ กำลังวุ่นๆ อยู่ ไมค์ซื้อมาก็บ่ได้ใช้พี่น้อง ตึกใบหยกก็บ่แม่น คนละอัน อันนี้ตึกใบหยก แม่นอันนี้บ่พี่น้อง ที่เขาเจ้าแบบมาขึ้นหั้นสูงๆ หั้นนะ บ่ฮู้กันเนาะ มันแม่นอันนี้บ่แหละ อันนี้เป็นตึกใบหยกอยู่ เอาเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เอ้า ปึ๊บ โอ้ ให้แสงมันแจ้งขึ้น โอ้ เอารถมาแล้วบัดนี้ รถมาแล้ว ไป ขึ้นรถเฮาก็ได้เบิ่งน้อยเดียวนะ ห้อยโหนรถเมล์ยามค่ำบ่เด้ <laughs> ขึ้นก็ได้ตัวเนาะ สองป้าย อ่ะ ไปทางหน้าก็ได้ 20 ตรงสะพานลอยป้ายอะไรคะ
ไปหน้านะ
ฮะ
ไปหน้า
ไม่ใช่ไปหน้า อ่ะ กิ่งเพชรค่ะ <laughs> เอ้า บ่จักชื่อป้ายเนาะ แต่หมองลง <laughs> ป้าพี่น้องนี่ รถก็ซนๆ กันอยู่เนาะ กลับบ้านก็ โอ้ย มื้อนี้ดีดีพี่น้อง ที่ว่ารถบ่ติดเนาะ มื้อวานนี้รถติด <laughs> ป้ายอีหยังว่าบ่ ป้ายมีสะพานลอยนะ ป้ายใดว่าซั่น <laughs> มานั่งใกล้โชเฟอร์แล้วสิกินหมากกอกอะอยู่ดอกนะ สั่นคือเก่าเด้อพี่น้อง ไม้กันสั่นบ่ได้ถือมาเนาะ คู่มื้อนี้ใช้แต่มือสดๆ มั่นใจว่าตัวเองมือนิ่งว่าซั่น มันพกพาลำบากเนาะพี่น้อง โอ้ย โอ้ นั่นว่าบ่ติดยังติดคือเก่าอยู่ โอ้โอ้สั่นแล้วเนาะขออภัยนำหลายๆ คันน่ะ
บอกให้ขนมจีนวะ
เชีย ตนานะ เออ โอเค ไปพี่น้องลงมาแล้วก็หาซื้อแนวกินได้ปะนี้ <laughs> หาซื้อแนวกิน กินอีหยังดี ขนมจีนน้ำยาหรือว่าน้ำกะทิ
มันมีอะไร
เออ
แต่ถ้าไม่หรอก
หาแนวกินก่อนสิกลับห้องเนาะเดี๋ยวสิหิวว่าซั่น ฮะ รถนี่ก็ติดตลอดเลยพี่น้องเอ้ย มีอะไรบ้าง
เอาน้ำยากะทิชุดหนึ่งค่ะ แล้วก็ไข่ หนึ่ง
มีหลายเลยพี่น้อง เอ้า พอพัดสูงขึ้นมาเฮ็ดหยังว่าซั่น นี่ ประมาณนี้อันนี้เหยื่อแบบ บุฟเฟ่ต์เลยนะ มากับแม่มา
เอาบ่
<laughs> เอาสิ
เอาน้ำยาหยัง
ฮะ
น้ำยาหยัง
ข่อยสิเอาน้ำยากะทิผสมกับน้ำยาป่า
โอ้ไก่
ได้แล้วว่าหรือว่าในใดกับบ่ฮู้
ไว้
<laughs> ได้บ่ เอา น้ำยาป่ากับกะทิผสมกันได้ไหมคะ ค่ะ เอาชุดหนึ่ง บ้านพี่น้อง สมัครพนักงาน ค่าแรงถ้าอยากได้ง่ายก็สมัครมาเลยเด้อ โอ้ยิ้มเปื่อยๆอยู่นะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวมาสิพามาเบิ่งเหยื่อเนาะ
แต่ที่บอกพัก
เออแม่เนาะเดี๋ยวไปหาผักก่อนเนาะพี่น้อง ไปหาผักก่อน เออ เอา จัดเรียบร้อยแล้วก็ได้แล้วชุดหนึ่งเอาอิ่มอยู่ดอก บุฟเฟ่ผักเอามาจนเกือบเต็มถุงแต่สู่ไม่ม่านบ่ได้เนาะสองคนไปเอาสองถุง <laughs> นี่พี่น้องมาเบิ่ง ความเป็นตาแซ่บอันนี้น้ำยาปลาอันนี้น้ำยากะทิ มีน้ำเงี้ยวนำพี่น้อง แล้วก็อีหยังอีกหลายอย่าง เบิ่งเดี๋ยวสิพามาเบิ่งหมอนี่แห้งเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บนี่ น้ำยากะทินี่มีอันนี้พร้อมเป็นตาแซ่บแท้ๆมันทั่วดินแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในกระโตก ปลากัดฮะ
แอร์เย็นรอเงินก่อน
อ๋อรอเงินทอนตัวเอาคันรอเงินทอนก็สิ พามาเสวนาแถวนี้พี่น้องมีแต่เนี่ยเป็นตาแซ่บกะหล่ำผักถั่วงอก ว่าอีหยังว่าท่านไปพากลับแล้ว <laughs> ในเวลาแล้วกี่พ้อยร้ายบ่ได้พี่น้อง เฮ้ย เอาว่าสั่นจักสิวินหัวน้ำรถจักสิวินหัวน้ำอันกล่องเนาะ นี่อุ้ยมื้อนี้ถนนโล่งเด้พี่น้อง ตึ๊บ มีแต่ตึกสูงนะเดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวพอได้นั่งรอแล้วปะ ขึ้นสะพานลอย สะพานลอยเนี่ยพี่น้องปกติถ้าคนลอยเนาะถ้าคนลอยก็แม่นแล้วเนาะ อันนี้ลอยขึ้นเทิงฟ้า <laughs> ลอยขึ้นเทิงฟ้า บ่แม่นลอยน้ำ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมุมสูงๆอยู่บน สะพานลอยมันสิเห็นอยู่บนแหละกองเท่ากับบริษัท แถมตัวเองก็มือนิ่งๆ <laughs> นี่ ปลาพี่น้องแค่นี้กับปลาติดกับติดเนาะบางบอยกับติด อุ้ยขายเคสโทรศัพท์ผอม นี่ <laughs> เอาไล่ตาไปน้ำกันเนาะพี่น้อง แถวนี้เขาเจ้าก็สิหานั่งกินข้าวแลงเนาะหาอีหยังก็ หาอีหยัง ก๋วยเตี๋ยวบ่ เตี๋ยวหมูเตี๋ยวไก่ เตี๋ยวหมูเตี๋ยวไก่โอ้ รถก็หลายหลายสะดอกแถวนี้ แม่ม่านน้ำหนาก็เลย ได้ผู้ละทงหิว ได้ผู้ละสดหิวไป คือมันนี้โอเอกับพาพี่น้องมาเบิง <laughs> ทางกลับบ้านเนาะกลับจากเฮ็ดงานเพราะว่าตอนนี้โอเอก็ย้ายงานใหม่เนาะแต่ก็บ่ได้แจ้งพี่แจ้งน้องก็เป็นหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เพราะว่ามันบ่มีเวลาแบบอันนี้หั้นนะ <laughs> เวลาเอาในการยกย้ายมันหลายเกิน <laughs> ก็เลยบ่ได้ แจ้งพี่แจ้งน้องเนาะก็ขอโทษนำหลายๆเนาะ ตอนนี้ก็คือย้ายงานใหม่เนาะ โอ้ยหอพี่น้องพาพี่น้องมาหลายตาน้ำกัน ก็สิประมาณนี้เนาะ คลิปนี้กะบ่มีอีหยังหลาย <laughs> เลิกงานกะสิทำแหน่จังน้อยเนาะ เดี๋ยวกะสิ มาพาไปเบิ่งพาพี่น้องอัปเดตไปน้ำกันเนาะว่าแต่ละมื้อบัดนี้ งานใหม่โอเอสิเป็นจังไดเนาะต้องปรับตัวเข้ากับงานใหม่เนาะปรับได้หรือบ่กะ รอติดตามรับชมให้กำลังใจโอเอเด้อ <laughs> ไปวินหัวนำกัน <laughs> แบบนี้แหละแบบว่าโอเอมาอยู่แบบในเป็นซุ่มซ่นที่แบบว่า คนหลายๆหานะเสียงงัวโอเอก็เลยอยากใส่นั่นเนาะก็เลยใส่ไม้ซื้อไม้มาใส่แต่ก็ยังใส่บ่เป็นเนาะมื้อนั้นเอามาลองใส่แล้วใส่บ่เป็นเนาะก็ป้าไว้หันเลยยังบ่ทันละมีเวลาเอามาใส่เนาะเพราะว่ามันก็ยังบ่ทันละลงตัวหากลับมาใหม่ๆเนาะ อันใดมื้อนี้ก็สิขอฝากคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วมื้อหน้าจังมาว่ากันใหม่เนาะพี่น้องว่าโอเอสิพาพี่น้องไปเบิ่งหยัง ก็รอติดตามนำกันเนาะสำหรับนี้ก็ บ๊ายบาย